สวัสดีครับ ในแวดวงอำนาจของไทยเนี่ยเอ่อมันมีเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับ เรื่องเครือข่ายที่มองไม่เห็น ที่เขาเชื่อกันว่ามันเชื่อมโยงเอ่ออำนาจใหญ่ ๆ เอาไว้ด้วยกัน ทั้งราชสำนักตำรวจแล้วก็การเมือง แล้วก็มีนามสกุลหนึ่งที่ช่วงหลังนี้คนพูดถึงบ่อยมาก สุวิมลนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้ออกสื่อบ่อยๆ แต่ชื่อนี้กลายเป็นจุดสนใจว่าอาจจะเป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ คือการพูดถึงเครือข่ายอำนาจในบ้านเรานี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ว่ากรณีสุวิมลเนี่ยเออมันน่าสนใจเป็นพิเศษจริง ๆ เพราะว่ามีบุคคลสำคัญถึงสองท่านเลยที่ใช้นามสกุลนี้ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งสูงสุดของสองเสาหลักอำนาจเลย คือราชสำนักกับตำรวจ แถมยังเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันด้วย มันก็เลยแบบทำให้คนตั้งคำถามเยอะ ตีความกันไปต่างๆ นานาว่า เอ๊ะ โครงสร้างอำนาจเบื้องหลังมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยมาลองสำรวจกันดูนะครับ ถึงโครงสร้างหรืออิทธิพลที่อาจจะเป็นไปได้ของสิ่งที่บางคนเขาเรียกว่า เครือข่ายสุขวิมล โดยเราก็จะดูจากข้อมูลที่เราพอจะหาได้นี่แหละครับ ทั้งประวัติบทวิเคราะห์ข่าวสารต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น คนสำคัญที่เราจะพูดถึงแน่ ๆ ก็คือพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลแล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ แน่นอนว่าก็ต้องมองไปพร้อมๆ กับบริบทการเมืองตอนนี้ด้วย ที่มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี เราจะมาลองเจาะลึกความเชื่อมโยงเหล่านี้กัน
ค่ะ เราก็จะพยายามเอาข้อมูลมาปะติปะต่อกันนะคะ จากตำแหน่ง จากบทบาท จากข้อมูลแวดล้อมต่างๆ ที่มีในแหล่งข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาได้ แต่ก็ต้องขอย้ำไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะว่า แหล่งข้อมูลที่เราดูดูกันมาเนี่ย มันให้ภาพของตำแหน่งแห่งที่ หรือความเชื่อมโยงที่อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานที่แบบชี้ชัดฟันธงลงไปเลยว่า มีการประสานงานกันเป็นเครือข่ายอย่างที่ลือกันเสมอไปนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยที่หลายคนมองว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจคนสำคัญพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล คือดูจากประวัติแล้วเนี่ยโอ้โหตำแหน่งท่านเยอะจริง ๆ นะครับ ทั้งเลขาธิการพระราชวัง ผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ แล้วก็ราชเลขานุการในพระองค์อีกดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญเหล่านี้มานานด้วย
ตำแหน่งพวกนี้นี่คือสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างเลขาธิการพระราชวังก็คือดูแลกิจการทั้งหมดในราชสำนัก ส่วนผู้อำนวยการทรัพย์สิน เอส จี อันนี้ก็บริหารจัดการทรัพย์สินมหาศาลของสถาบันกษัตริย์ ซึ่งมีนัยยะทางเศรษฐกิจสูงมากๆ แล้วท่านก็ยังนั่งเป็นประธานกรรมการบริษัทใหญ่อย่างปูนซีเมนต์ไทย หรือ เอส ซี จี แล้วก็เป็นกรรมการของธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อีกด้วยค่ะ
โอ้การรวมศูนย์อำนาจหลาย ๆ ด้านไว้ในคนเดียวแบบเนี้ยทั้งอำนาจเชิงสัญลักษณ์จากราชสำนัก อำนาจบริหารจัดการโดยตรง ผ่านตำแหน่งเลขาราชเลขา แล้วก็อำนาจทางเศรษฐกิจจากทรัพย์สิน เอส ซี จี เอส ซี บี อ่ามันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันก็สะท้อนภาพที่ นักวิชาการบางท่านเขาเรียกว่า Network Monarchy นะคะหรือเครือข่ายอำนาจของสถาบันกษัตริย์ คือถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือ เป็นแนวคิดที่ว่าอิทธิพลของสถาบันเนี่ยมันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็เครือข่ายต่างๆ การที่พลอสถิตพงษ์ท่านควบหลายตำแหน่งสำคัญแบบนี้ มันก็คือภาพที่ชัดเจนมากๆของการกระจุกตัวของอำนาจ ทั้งในมิติของราชสำนัก แล้วก็มิติทางเศรษฐกิจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนพูดถึงอิทธิพลของท่าน แล้วก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้กับเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครือข่ายอำนาจนี้
อืม เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าทำไมชื่อพลอสถิตพงษ์ถึงถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจ มันคือการรวมบทบาทที่สำคัญมากๆหลายด้านไว้จริงๆ ทีนี้จากอำนาจในรั้ววังและธุรกิจเนี่ย ก็มาถึงคำถามที่ดังขึ้นมาอีก เมื่อนามสกุลเดียวกันไปปรากฏอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของอีกเสาหลักอำนาจหนึ่ง นั่นก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตรคนที่ สิบสี่
ถูกต้องค่ะ ตำแหน่งผบตรนี่ก็คือเบอร์หนึ่งของตำรวจทั้งประเทศนะคะ มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย บังคับใช้กฎหมาย ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายมากๆในยุคนี้เลย ทั้งเรื่องอาชญากรรมที่มันซับซ้อนขึ้น ความขัดแย้งในสังคม หรือความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อตำรวจ การแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ขึ้นมาก็เป็นที่จับตามองอย่างมากอยู่แล้วตั้งแต่แรก
แล้วแน่นอนพอท่านมีนามสกุลสุขวิมลเหมือนกับพลเอกโทสนิทธิพงศ์เป๊ะๆเลยเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เกิดคำถาม เกิดการเชื่อมโยงเรื่องเครือข่ายมากขึ้นไปอีก จุดนี้แหละครับที่ดูเหมือนจะเป็นประเด็นหลักเลย ที่ทำให้คนพูดถึงเครือข่ายสุขวิมลกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่แบบพลิกเลยที่ทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงในวงกว้างขึ้นมากๆ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะ อย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่า การมีนามสกุลเดียวกัน หรือการที่พี่น้องมาอยู่ในตำแหน่งสูงๆในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย มันไม่ได้พิสูจน์โดยอัตโนมัตินะคะว่าจะต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย หรือมีการใช้อำนาจประสานกัน คือข้อมูลที่เรามีตอนนี้มันไม่ได้ลงลึกไปถึงขนาดนั้นจริงๆ
แต่แต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคืออะไรครับ จากข้อมูลที่มี
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ และเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์จากแหล่งข่าวต่างๆ ก็คือการปรากฏตัวของคนนามสกุลสุขวิมลในตำแหน่งสูงสุดสองแห่งสำคัญ คือฝั่งราชสำนักธุรกิจที่มีพลเรืออสถิตพงษ์แล้วก็ฝั่งการบังคับใช้กฎหมายที่มีพลตำรวจโตศักดิ์การกระจุกตัวของนามสกุลในตำแหน่งระดับท็อปแบบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็กระตุ้นให้คนตั้งคำถามทำให้คนพยายามหาคำอธิบายว่าเอ๊ะพลวัตอำนาจที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไรกันแน่บางข้อมูลก็ยังชี้ด้วยนะคะว่าเส้นทางการขึ้นสู่ตำแหน่งผบตรของพลตำรวจโตศักดิ์เนี่ยค่อนข้างเร็วซึ่งมันก็ยิ่งไปเสริมการคาดเดาเรื่องเครือข่ายให้มากขึ้นไปอีก
เข้าใจประเด็นครับ คือข้อเท็จจริงเรื่องตำแหน่งเรื่องนามสกุลเนี่ยมันมีอยู่จริง ส่วนการจะเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายหรือเปล่า อันนั้นเป็นสิ่งที่คนกำลังตั้งคำถามคาดเดากันไป ทีนี้เราลองมองภาพให้กว้างขึ้นไปอีกนิด ไปที่บริบทการเมืองปัจจุบัน ซึ่งก็มีคุณอนุทิน ชาญวิรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็เป็นนักการเมืองที่อยู่แถวหน้ามานานนะคะ จากนักธุรกิจมาเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ในที่สุดก็ก้าวขึ้นมาเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง การที่ท่านควบตำแหน่งรมวมหาดไทยด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ท่านมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินเยอะขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยที่คุมทั้งประเทศเลย
ครับ ผมก็เห็นข่าวเรื่องเอกสารลับมากที่หลุดออกมา เรื่องการเสนอแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการระดับสูงในหมอทอตั้ง สามสิบ ตำแหน่ง ที่คุณอนุทินเซ็นอนุมัติไป อันนี้ก็สะท้อนอำนาจในการจัดวางคนได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ แถมยังมีวลีเด็ดตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ ๆ ที่ว่า สั่งงานวันนี้เอาเมื่อวานอีก
ใช่ค่ะ อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนี่เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มักจะถูกมองว่าเป็นการสร้างฐานอำนาจทางการเมืองด้วย ส่วนวลีนั้นก็เอ่อก็ถูกตีความไปได้หลายแง่มุมเหมือนกัน ทั้งเรื่องสายการทำงานที่อาจจะรวดเร็ว หรืออาจจะมองว่าเป็นการแสดงอำนาจก็ได้
แล้วเรื่องของคุณอนุทินเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องกับประเด็นเครือข่ายสุขวิมลที่เราคุยกันมายังไงครับ ดูเหมือนจะคนละส่วนกันเลย
อ๋อ คือการดึงคุณอนุทินเข้ามาในภาพนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่ามีหลักฐานว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสุขวิมลนะคะ อันนี้ต้องเคลียร์ก่อน แต่เป็นการฉายภาพให้เห็นว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องทำงานอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันซับซ้อนอยู่แล้ว คือมันเต็มไปด้วยเครือข่ายอำนาจ เครือข่ายผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันเกี่ยวพันกันอยู่ ทั้งเครือข่ายที่อาจจะเชื่อมโยงกับสถาบัน เครือข่ายธุรกิจ หรือเครือข่ายการเมืองเอง มันมีงานวิจัยที่พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายธุรกิจการเมืองหรือ political business networks อยู่แล้วในไทยนะคะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือกลุ่มก้อนที่อำนาจทางการเมืองกับผลประโยชน์ทางธุรกิจ เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของรัฐบาล หรือการได้โครงการต่างๆ ไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับกรณีที่รัฐบาลคุณอนุทินเองก็เจอมรสุมเหมือนกัน อย่างข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงของนักการเมืองบางคนกับกลุ่มธุรกิจสีเทา หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ที่คุณรังสิมันต์โรมออกมาแฉ จนเป็นเรื่องใหญ่โตมีรมชคลังคุณวรภัคลาออกไปเลย เรื่องแบบนี้คือตัวอย่างของสภาพแวดล้อมที่ว่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก มันแสดงให้เห็นความท้าทายที่รัฐบาลต้องเจอ ข้อกล่าวหาเหล่านั้นมันชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะมีอยู่เบื้องหลัง ระหว่างคนในแวดวงการเมือง กับกลุ่มธุรกิจที่อาจจะไม่ค่อยโปร่งใสนัก แม้ว่าจะมีการปฏิเสธหรือชี้แจงออกมานะคะ แต่เรื่องนี้มันก็สะท้อนความซับซ้อนของสายสัมพันธ์ แล้วก็เครือข่ายที่เราอาจจะมองไม่เห็น ซึ่งรัฐบาลก็ต้องรับมือต้องจัดการอย่างระมัดระวัง มันแสดงให้เห็นว่าผู้นำทางการเมืองเนี่ยต้อง navigate หรือว่าบริหารจัดการในสมการอำนาจที่มันซับซ้อนแบบนี้ให้ได้
ฟังดูแล้วอำนาจกับผลประโยชน์นี่มันดูจะพันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มีบทความวิเคราะห์เรื่องอำนาจผลประโยชน์ทางการเมือง เขาอธิบายไว้นะคะว่า การเมืองเนี่ยมันก็คือการต่อสู้เพื่อให้ได้อำนาจมา แล้วอำนาจนั้นก็จะถูกใช้เพื่อแสวงหาจัดสรรหรือปกป้องผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งอาจจะชอบธรรมหรืออาจจะไม่ชอบธรรมก็ได้ กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ก็พยายามจะเข้าหาผู้มีอำนาจ พยายามสร้างอิทธิพลหรือล็อบบี้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งกระบวนการพวกนี้แหละค่ะ ที่มันมักจะไม่ค่อยโปร่งใส แล้วก็เกิดขึ้นแบบหลังฉาก
เอาละครับ เราเห็นเป็นภาพผู้เล่นหลักๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมาแล้วพลเอกอสถิตพงศ์กับศูนย์รวมอำนาจในรั้ววังและธุรกิจพลตรีต่อศักดิ์ที่คุมอำนาจตำรวจ แล้วก็คุณอนุทินในฐานะผู้นำรัฐบาลที่ต้องบริหารท่ามกลางเครือข่ายต่างๆ ที่อาจจะมีอยู่ ทีนี้เรามาพิจารณากันตรงๆอีกทีคำถามสำคัญเลยคือ ขอบเขตอิทธิพลเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันจริงจังแค่ไหน มันมีเครือข่ายสุขวิมลที่ทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบอยู่จริงหรือเปล่าครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย
นี่คือคำถามแบบสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราวิเคราะห์จากข้อมูลตรงหน้าเนี่ย สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือการกระจุกตัวของอำนาจในตำแหน่งสำคัญสำคัญ แล้วก็การใช้นามสกุลเดียวกันของบุคคลระดับสูง ในตำแหน่งเหล่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยที่จะทำให้เกิดเรื่องเล่าหรือทฤษฎีเกี่ยวกับเครือข่ายขึ้นมา แนวคิดเรื่อง Network Monarchy หรือเครือข่ายธุรกิจการเมืองที่เราคุยกันไป ก็ช่วยอธิบายปรากฏการณ์ที่อำนาจสถาบัน อำนาจรัฐ และอำนาจทุนมันเชื่อมโยงกันในสังคมไทยได้
แต่แต่หลักฐานที่มันชี้ชัดๆเลยว่า มีการสั่งการ มีการดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นระบบในนามเครือข่ายสุขวิมลเนี่ย คือยังไม่มี
เป็นทางการภายใต้ชื่อเครือข่ายสุขวิมลเลยค่ะ เราเห็นโครงสร้างเห็นตำแหน่งเห็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นไปได้เห็นบริบทแวดล้อมต่างๆ แต่มันยังไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ว่ามีเครือข่ายที่ทำงานอย่างที่ถูกกล่าวหาอยู่จริงหรือไม่ สิ่งที่เราทำได้ก็คือสังเกตการบุคคลเหล่านี้โครงสร้างอำนาจเหล่านี้แล้วก็ตั้งคำถาม ถึงกลไกการทำงานของอำนาจว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
แล้วอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ จากปรากฏการณ์ที่เราเห็นนี้
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือการรับรู้หรือ perception แล้วก็การพูดถึงหรือ discourse เกี่ยวกับเครือข่ายที่อาจจะมีอยู่เหล่านี้ค่ะ คือไม่ว่าเครือข่ายสุขวิมลเนี่ยจะมีอยู่จริงในรูปแบบที่เป็นระบบหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่การที่สังคมให้ความสนใจ พูดถึงตั้งคำถาม เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ เข้าด้วยกันเนี่ย มันสะท้อนถึงความพยายามที่จะทำความเข้าใจกลไกอำนาจที่มันซับซ้อน แล้วก็มักจะทึบแสงไม่โปร่งใส การพูดคุยถกเถียงเรื่องนี้ ถึงแม้มันจะอยู่บนฐานของข้อมูลที่จำกัด หรือการคาดเดาซะเยอะเนี่ย มันก็มีพลังของมันเอง แล้วก็ส่งผลต่อพลวัตทางการเมืองได้จริง ๆ ค่ะ
โอ้ น่าคิดนะครับ แปลว่าถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานฟันธงลงไปเนี่ย แต่แค่การที่คนเชื่อ หรือพูดถึงการว่ามันมีเครือข่ายอยู่ มันก็สร้างแรงกระเพื่อมได้
แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันสามารถชี้นำความคิดเห็นของคนได้ สร้างแรงกดดันทางการเมืองได้ หรือแม้กระทั่งถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ อย่างที่เราเห็นการหยิบยกประเด็นเรื่องธุรกิจสีเทา หรือการเรียกร้องให้ตรวจสอบความสัมพันธ์ต่างๆ ดังนั้นการทำความเข้าใจธรรมชาติของอำนาจ กลุ่มผลประโยชน์ แล้วก็การล็อบบี้ ซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นหลังฉากตรวจสอบได้ยากเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคำถามที่ว่า การตัดสินใจของผู้มีอำนาจเนี่ยมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการสำรวจของเราในวันนี้ได้ไหมครับว่า เราเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ก็คือเราได้พิจารณาบุคคลสำคัญ สาม ท่านนะคะพลออสถิตพงศ์พลตอต่อศักดิ์แล้วก็นายกอนุทิน รวมถึงโครงสร้างอำนาจที่เกี่ยวข้องทั้งราชสำนัก ตำรวจ รัฐบาล แล้วก็ภาคธุรกิจ เราเห็นการกระจุกตัวของอำนาจในตำแหน่งสูงๆ แล้วก็การใช้นามสกุลเดียวกัน ซึ่งอันนี้เป็นชนวนสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการพูดถึงเครือข่ายสุขวิมลขึ้นมา
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายหรือว่ามีนัยยะสำคัญยังไงบ้างครับ
มันก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่า โครงสร้างอำนาจในสังคมไทยเนี่ยมันซับซ้อน แล้วก็หลายครั้งก็ยากที่เราจะมองเห็นได้ชัดเจน แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ให้เห็นบุคคลในตำแหน่งสูง ชี้ให้เห็นแนวคิดเรื่องเครือข่ายธุรกิจการเมือง แต่ว่ากลไกการทำงานที่เฉพาะเจาะจง หรือว่าโครงสร้างที่เป็นระบบจริง ๆ ของเครือข่ายสุขสวิมลที่ถูกพูดถึงกันเนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่ขาดเอกสารหรือหลักฐานยืนยันที่มันหนักแน่นพอค่ะ ส่วนใหญ่ยังเป็นเพียงการตีความแล้วก็การตั้งคำถามจากข้อมูลแวดล้อมเป็นหลักในตอนนี้
ครับผมก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามแล้วก็หาข้อมูลกันต่อไปแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนจะจบกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงครับ ต่อออกจากสิ่งที่เราคุยกันมา
เชิญเลยค่ะ น่าสนใจค่ะ
คือเมื่อเราเห็นภาพความเกี่ยวพันกันที่อาจจะมีอยู่ ระหว่างอำนาจรัฐ อิทธิพลจากสถาบันที่เชื่อมโยงกับราชสำนัก แล้วก็ผลประโยชน์ทางธุรกิจ อย่างที่มันสะท้อนผ่านบทบาทที่หลากหลายของพลเอกอสถิตพงษ์แล้วก็จากงานวิจัยเรื่องเครือข่ายธุรกิจการเมืองต่างๆ คำถามสำคัญก็คือ แล้วสังคมไทยเราเนี่ยจำเป็นต้องมีกลไกความโปร่งใส หรือการตรวจสอบถ่วงดุลแบบไหน ที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าอำนาจที่มันกระจุกตัวอยู่แบบนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในมือใคร หรืออาจจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายไหนก็ตามเนี่ย มันจะถูกใช้อย่างรับผิดชอบ โปร่งใส แล้วก็เพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
โอ้ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่สำคัญแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าการขาดความโปร่งใสแล้วก็การที่อิทธิพลมันสามารถทำงานได้แบบหลังฉากเนี่ย คือช่องว่างสำคัญเลยของระบบธรรมาภิบาลที่ดี การจะแสวงหาคำตอบแล้วก็สร้างกลไกสำหรับคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ย คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยเราต้องช่วยกันขบคิดแล้วก็ผลักดันกันต่อไปนะคะ